ใครอยากเข้าคณะวิศวะฟังทางนี้พี่เอ๋จะมาพูดถึง ห้า ขั้นตอนสู่คณะวิศวะในฝันนะครับ เริ่มที่ขั้นที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเอง ให้น้องเข้าไปที่เว็บไซต์ MyTCAS นะครับ จากนั้นเราไปดูคณะวิศวะของแต่ละมหาลัยที่เราสนใจว่าเฮ้ยรอบพอร์ต รอบโควต้า รอบ admission มันมีโครงการไหนบ้างที่เราพอจะเข้าร่วมได้ พอเรา list รายชื่อโครงการต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้ว เราไปขั้นที่ สอง เลยครับ ไปดูดิว่าไอโครงการต่างๆ ของแต่ละมหาลัยนั้น มันใช้วิชาไหนในการสอบบ้าง มีพอร์ตที่จะต้องทำไหม ซึ่งวิชาหลักๆ มันก็จะมี สี่ วิชาแรกก็คือ ที แพท สาม TGAT คณิตศาสตร์ประยุกต์ หนึ่ง แล้วก็ฟิสิกส์ หรือบางที่เนี่ยอาจจะใช้เคมีและอังกฤษด้วย พูดง่ายๆก็หนีไม่พ้นหกวิชานี้หรอกครับ โดยน้ำหนักเนี่ย ที แพท สาม เนี่ยก็จะให้น้ำหนักมากสุดเลย ในขณะที่อีก สาม วิชารองมาเนี่ยก็จะมีน้ำหนักพอๆกัน ถ้ามีอังกฤษกับเคมีเนี่ยก็มักจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า ขั้นที่ สาม ก็คือการวางแผนนั่นเองนะครับในการอ่านหนังสือหรือการเตรียมตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นวิชาเลเวลก็ให้เริ่มจากมีนาจบที่มีนานะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นวิชาความถนัดก็ให้ไปเริ่มที่มิถุนาแล้วก็ไปจบที่ธันวานั่นเอง ขั้นที่ สี่ ก็คือการเอาข้อสอบเก่าของแต่ละวิชามานั่งดู เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปเจอข้อสอบที่ยากประมาณนี้นะ เราจะได้เตรียมตัวถูกนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องเรียนพิเศษไหมหรือว่าเราอ่านเองก็พอ และปิดท้ายขั้นที่ ห้า ก็คือการลงมือทำนั่นเอง ถ้าน้องอยากได้รายละเอียดที่มากไปกว่านี้ น้องไปดูคลิปตัวเต็มในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ